ชุด homemade suit เป็นชุดคลาสสิกดั้งเดิมของ Spider-Man ทุกคน และทุกภาคหนึ่งจะต้องมีธรรมเนียมว่าผู้ชมจะได้เห็นมัน ที่สำคัญมันคือชุดที่แสดงให้เห็นว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์มีหัวด้านศิลปะที่โดดเด่นไม่แพ้ใคร แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าชุด homemade suit ของ Spider-Man ทั้ง 3 คนที่เราเคยเห็นนั้น มีจุดดีจุดด้อยตรงไหนปรากฏออกมาบ้าง เริ่มจากโทบี้แม็กไกวร์ชุดของเขาเป็นแค่เสื้อสเวตเตอร์ธรรมดาธรรมดาที่ถูก paint ลายลงไป แต่ส่วนที่ต้องโดนหักคะแนนมากที่สุดก็คงจะเป็นหน้ากากที่ไม่มีอะไรมาปิดตา แถมส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรโดดเด่นออกมาแล้ว ต่อมาที่ชุดของแอนดรูว์การ์ฟิลด์ชุด homemade suit ของเขาเป็นแค่ชุดลำลองง่ายๆของตัวเอง และมีแค่หน้ากากสีแดงสวมทับลงไป แต่สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือชุดนี้ไม่มีถุงมือป้องกันเอาไว้ มันจึงน่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องการทิ้งรอยนิ้วมือไว้ในจุดเกิดเหตุ และล่าสุด Spider-Man เวอร์ชันทอมฮอลแลนด์แม้ดูผิวเผินจะเห็นว่าชุดนั้นเป็นแค่เสื้อกันหนาวกับกางเกงขายาวธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งที่โดดเด่นก็คงจะเป็นแว่นตา เพราะมันสามารถปรับขยายม่านตาเพื่อตอบรับกับสัมผัสแมงมุมที่ถาโถมเข้ามาได้ แต่อีกข้อที่ต้องหักคะแนนเลยก็คือถุงมือของเขาก็ดันไม่มีส่วนที่ปกปิดนิ้วเอาไว้เช่นกัน